สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับ วันนี้จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของวันนี้นะครับจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ แบ่งได้เป็น หนึ่ง ช่วงนะครับ ก็คือช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคมครับ จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับ บริเวณตอนบนของภาค ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้ก็ฝนลดน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดได้บางแห่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นทางภาคทางด้านตะวันออกแล้วก็ตอนบนนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน